ที่ชัดเจนมากดาวพฤหัสบดีเดินหน้า คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าได้รับการเกื้อกูลได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์เบญจาค่ะ
การทำนายนี้นะครับเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะครับ เดือนพฤศจิกายนของชาวราศีพฤษภนะฮะ หากท่านใดที่ต้องการทราบดวงตัวเองนะครับ แบบเจาะลึกหรือว่าอยากจะปรึกษานะครับ ดวงชะตานะครับ
อืม
ติดต่อแอดมินของเราได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ
อืม เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภดาวพฤหัสบดีเดินหน้า ปัญหาที่รอการแก้ไข
อืมเดินหน้าไปสู่ปัญหา
อืม
ที่รอการแก้ไขอ่ามันจะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องงานแน่นอนโอเค
โอเค
ชาวราศีพฤษภนะครับ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะ
ค่ะ จากที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วบอกว่าปัญหาที่รอการแก้ไขอย่างที่พี่หมื่นบอกว่า
อืม ครับ
มันต้องเกี่ยวข้องกับการงานแน่เลย เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยในมุมของดวงดาวและการที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้า
อือฮึ
หนึ่งนะคะ ที่ชัดเจนมากดาวพฤหัสบดีเดินหน้า คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าได้รับการเกื้อกูลได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แต่ ถ้าได้มารับชมโหราวิวัฒน์เราบอกเลยว่า ถ้าคุณจะเตรียมพร้อมสำหรับการที่ดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้า ชาวราศีพฤษภคุณจะต้องเคลียร์งานที่ค้างค้าง
อืม
งานอะไรที่คุณเคยปฏิเสธหรือว่า งานอะไรที่คุณบอกว่าเอออันนี้ไม่ทำพักไว้ก่อน แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคุณต้องเคลียร์งานค้างค้าง งานมันเข้ามาจวนมือจวนตัวคุณไปหมดแล้ว คุณต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพื่อที่ จะเร่งให้งานมันเสร็จสิ้น แล้วก็คุณเองเนี่ยจะไปโชว์ฝีมือในงานที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณซึ่ง
อืม
ในลักษณะงานก็เป็นงานที่แก้ปัญหานะคะสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็คุณจะได้ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่าได้รับสิ่งดีๆอย่างที่แอนบอกไปจากผู้ใหญ่ที่คุณไปติดต่องาน จากคนที่ คุณเคยได้รับความเมตตาในลักษณะประมาณนี้ค่ะ
อ่ะคราวนี้ก็จะมาในเรื่องของการเงินนะฮะ
ใช่
การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีลักษณะสองลักษณะคือลักษณะหนึ่งในการจ่ายออก ลักษณะที่สองก็คือการการเข้า
อืม
อ่าเอาจ่ายก่อน ว่าเอ่อค่าใช้จ่ายเราจะหนักไปทางไหนนะครับหนึ่งในเรื่องของการเดินทาง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางการท่องเที่ยวโดยเฉพาะสายท่องเที่ยวสายมูต่างๆเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ขยับ
อืม อื
และใช้จ่ายเกี่ยวกับการได้ไปมูนู่นมูนี่ไปไหว้สิ่งที่เราอัดอั้นมานานเป็นปีสองปีอยากจะไหว้นานแล้วอยากจะไปหานานแล้วอะไรเงี้ย
ม อืม
อ่าจะได้จะได้ขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องลักษณะประมาณนั้นนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุน
อืม
การลงทุนแต่เป็นการลงทุนในลักษณะของการร่วม
อื
ซึ่งเป็นการลงทุนในลักษณะของการร่วมกับใครก็ตาม มันก็จะเป็นแยกเป็นเอ่อแยกเป็นสองแบบอีก
อืม
อาจจะลงด้วยเงิน หรืออาจจะลงด้วยแรง
อืม
หรืออาจจะลงด้วยสติปัญญา นะฮะเพราะฉะนั้น มันก็ถือเป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับชาวราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งเราอาจจะไปร่วมแรงกับเขาหรือร่วมมันสมองกับเขาแต่การเดินทางอะไรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะฮะเราอาจจะได้ไปลักษณะแบบนั้น
อืม
แต่ให้รู้เถอะว่า ไม่ว่าจะช่องทางใดที่ผมว่าไป ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวไปมู หรือการเดินทางไปติดต่อเรื่องงาน ท้ายที่สุดจะ มาถึงช้อยที่สองที่บอกว่ารายรับ
อืม
ไก่แค่ไปมูเนี่ยคุณอาจจะเกิดโชคเกิดลาภกลับมาก็ได้อย่างน้องแอนเนี่ยนะน้องแอนอยากไหว้พญานาคเอาไปไหว้พญานาคอุ้ยเฮ้ยมีโอ้แผงนี้สวยจังเลยนะนะพ่อค้างานดีเหลือเกินนะดึงสักขอสักใบเหอะอะไรเงี้ยนะ
เอาล่ะชาว
เนี่ยพ่อค้าหล่อให้โชคด้วยนะฮะจะเป็นอย่างนั้นนี่รายได้ก็จะได้ลักษณะแบบนั้นแล้วที่สำคัญรายได้ที่เกี่ยวกับงานแก้ปัญหาอย่างที่น้องแอนบอกนะครับโดยเฉพาะรายได้ที่ไปแก้ปัญหาให้ผู้ใหญ่หรือมีผู้จากผู้ใหญ่เข้ามาให้คำแนะนำมาเสนอแนะหรือว่ามาช่วยแก้ปัญหางานลักษณะนั้นจะสร้างผลประโยชน์มหาศาลในช่วงปลายเดือนให้กับชาวพฤษภด้วย
<laughs> อื
อ่าเพราะฉะนั้น
ม
ฟัง ต้นๆเรื่องเงินก็อาจจะแป้วๆหน่อย
อืม
แหมพอตบท้ายสักเออมันก็หายใจหายคอหายใจหายคอคล่อง
มีกำลังใจ มีกำลังใจตรงที่ซื้อลอตเตอรี่กับคนขายที่งานดีและจะมีโชคเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> เออเป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าชาวชาวราศีพฤษภเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเพศตรงข้าม
อืม
นะจะเสี่ยงโชคก็พยายามเสี่ยงกับเพศตรงข้ามไว้
เอาล่ะ
นะครับอ่าเรื่องการเงินก็จะประมาณนั้นครับ
อืม เรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภ
ครับ ครับ
พี่หมื่นคะความรักชาวราศีพฤษภในเดือนนี้มุมความรักไม่ไม่ค่อยดีอ่ะถ้าตามหลักโหราศาสตร์เขาจะบอกว่าดาวความรักไปทำมุมอริต่อดวงชะตาแต่ถามว่าชาวราศีพฤษภแบ่งเป็นสองกรณีเหมือนเดิมสำหรับ
อืมฮึ อืมนะ
คนโสดและคนมีคู่คนโสดนะคะต่อให้ดาวความรักเนี่ยไปทำมุมอริต่อดวงชะตาแต่ว่าชาวราศีพฤษภที่โสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนรัก
ครับ อืม อืม
แต่ อันนี้ก็ที่ได้คุยกับพี่หมื่นไว้นะคะแต่ คนที่โสดแล้วเจอกันในสื่อโซเชียลต่างๆแล้วเขาอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแบบเนี้ยในลักษณะเนี้ยถึงจะได้เจออันนี้คนโสด ส่วนคนที่มีคู่หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะจะบอกว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภเองเนี่ยแหละเป็นตัวตั้งตัวตีในครอบครัวเลยตัวตั้งตัวตีคือตัวตีจริงๆ
อืม
ตีให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ เหมือนไปก้าวก่ายกับคู่
มันก็ ก็เดือนที่ผ่านมาชาวพฤษภเรื่องความรักเนี่ยคนมีครอบครัวบางทีไม่ใช่ตีนะชงเองก็มีนะ
อืม
ชงเองแล้วตีเองก็มีนะฮะ <laughs> บางทีมันก็สะสมความขุ่นเคืองมาให้คน
<laughs> เออ
คนรอบตัวไว้เยอะพอสมควร <chuckles> ฮะ
ใช่ พอมันเป็นตั้งแต่เดือนที่แล้วมาจนถึงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ พอคุณดูโหราวิวัฒน์แล้วเนี่ยรู้ว่ามุมความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือฮึ
คุณต้องเว้นระยะห่างแหละ ต้องเว้นระยะห่างกับคู่หรือตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องเบาเบาลงบ้างเนาะ เพราะคุณเองนี้จะต้องไปเคลียร์งาน จะต้องไปสะสางงานก็
อืม
มุ่งไปเรื่องงานนะคะ แล้วเรื่องความรักเนี่ยให้เว้นระยะห่างกันบ้าง หรือใครมีเหตุที่ในลักษณะการทำงานต้องไกลกันอยู่แล้วก็ให้ห่างไกลกันไปตามดวงใช่ค่ะ
เออถือว่าโชคดีไป
ถ้าในกรณีที่ครอบครัวคนที่มีคนรักแล้วห่างกันไม่ได้จริงๆหันซ้ายหันขวายังต้องเจอกันอยู่นะคะก็ต้อง
อืม อืม
เดินทาง หาที่เปลี่ยนบรรยากาศก็เลือกฟิลเอานะคะ ว่าจะไปทะเลไปภูเขาเผื่ออาจจะได้น้องพัทยากลับมา
อืมก็เป็นได้
อาจจะได้น้องทิวเขากลับมาแบบนี้นะคะ
<chuckles> เออ
เปลี่ยนบรรยากาศให้กับครอบครัวตัวเองบ้างแล้วจะดีขึ้น ความรักในครอบครัวจะดีขึ้นค่ะ
อืม อืมพยาบาลบ่อยแล้วก็นักเรียนบ้างก็ได้อะไรก็ว่าไปอ่าโอเค
อืมอันนี้บอกไปถึง <laughs> บอกไปถึงลูกเพจหรือที่บ้านเอ่ย
<laughs> อืม คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีพฤษภนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเดินการเหินหรือการเดินทางนิดนึงนะครับมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุนะครับซุ่มซ่ามนู่นนี่นั่นนะครับมีการเจ็บป่วยบริเวณขาลงไปพวกข้อพวกเอ็นต่างๆโดยเฉพาะช่วงหัวเข่านะครับ
อืม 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 อืม
ชาวราศีพฤษภเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีปัญหา กับพื้นที่บริเวณข้อเข่าเป็นพิเศษนะฮะอาจจะเป็น
อืม
ชนเจ็บปวดบวมหรืออยู่ดีๆมันอาจจะ มีปัญหาอักเสบหรือว่าบวมหรือว่าเออเป็นแบบไม่มีสาเหตุทำให้เกิดการเดินการเหินที่ที่ยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
สุขภาพเนี่ยเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีแต่ว่าเราสามารถระมัดระวังได้นะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะโอเคเรื่องสุขภาพก็มีอะไรมีแค่นั้น
อืม พอพอพี่หมื่นบอกว่าชนเจ็บปวดบวม ถ้าพี่หมื่นตอบบาดแตกนี่ยางรถยนต์ <laughs> ยางรถยนต์ชัดๆ
อยากรถยนต์เลย
อ่ะ
<laughs>
ก็สำหรับชาวราศีพฤษภพี่หมื่นก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าสุขภาพคุณต้องระมัดระวังอะไรบ้าง เราบอกว่าในเรื่องคู่ให้คุณเดินทางไกล แต่สุขภาพคุณต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นในทุกการเดินทางดูก่อนว่าจะไปสถานที่ไหน
อืม
การเดินทางเขาเป็นยังไง การขับรถเป็นยังไง ภูมิอากาศ สภาพอากาศ แล้วก็อ่าเครื่องยนต์
คือ
ยานพาหนะของคุณก็ดี
อืม
อันนี้ต้องดูให้ครบถ้วนนะคะไม่ใช่นักพยากรณ์บอกว่าเอาเดินทางเลย
อืม
สภาพรถเป็นยังไงไม่รู้ไปเลยคราวนี้บาดบวมแตกจริงๆนะ
อืม จริงๆอ่ะจริงๆมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของความเครียดนะแต่ว่าที่ที่ที่ไม่ที่ไม่เอ่อออกคำทำนายในเรื่องของความเครียดของชาวราศีพฤษภไปเพราะว่ามันมีเหตุผลฮะเออจะไม่อธิบายก็ไม่ใช่
อืม อืม
เอ่อด้วยความเครียดของชาวราศีพฤษภเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาถ่ายความเครียดไปที่คู่เขาหมด
อ่า
เขาเลยไม่ค่อยเครียด
อื
กับคนโสดเขาก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางได้ได้ไปนู่นไปนี่ได้ความเครียดมันก็ลดลงก็เลยก็เลยตัดประเด็นเรื่องความเครียดออกไปนะแต่มาพูดแค่พูดให้คนมีคู่เข้าใจว่าเฮ้ยความเครียดที่คุณถ่ายไปเนี่ยแบ่งมันกลับมาบ้างก็ได้ <laughs> โอเคฮะ
อืม ประมาณนี้
โอเค
อืม สำหรับชาวราศีพฤษภที่ติดตามเราอยู่นะคะ หรือว่าใครที่มาติดตามให้กับชาวราศีพฤษภก็ฝากติดตามเพจโหราวิวัฒน์ช่อง YouTube โหราวิวัฒน์นะคะ
ครับ
ถ้าต้องการติดต่อดูดวงชะตาหรือว่าถ้าติดต่องานพูดคุยกันเนี่ย แนะนำให้ที่ ไลน์ แอดนะคะ เรามีแอดมินตอบให้
ครับ ผมอาจารย์จมื่นนะครับก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับการงานจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่หรืออุปสรรคเล็กอุปสรรคใหญ่ขอให้ผ่านด้วยดี
ค่ะ อืม
ขอให้เจอผู้ใหญ่ที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีมาสนับสนุนให้การงานหรือว่าการเงินของชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ
ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ได้แก้ปัญหาทั้งงานเงินความรักแล้วก็ให้เดือนพฤศจิกายนดาวพฤหัสบดีเดินหน้านี้เป็นเดือนที่ดีของคุณและดีไปตลอดจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ
อืม ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซึ่งเป็นคลิปดวงรายเดือนธันวาคมนะครับ
อืม
ก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ